การทำงานเนี่ยสุขภาพจิตแม่งสำคัญไหมมันสำคัญอันดับต้นเลยนะมันจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมในองค์กรคุณอยู่ที่ว่าแต่ละคนเจออะไรกันอยู่ก็หาทางออกให้ตัวเองให้ได้ภาวนาว่าอย่าไปเครียดจนมันกลายเป็นต้องสูญเสียสิ่งที่เรารักหรืออะไรบางอย่างไป สวัสดีครับผมพบกับรายการ gogogoal Podcast อี พี สอง นะครับ อี พี นี้เรามีการโพสต์ status ไปนะฮะว่าเฮ้ยทุกคนอยากฟังเรื่องราวอะไรจากพวกเรา gogogoal นะฮะว่ามีเรื่องอะไรที่คุณอยากจะลองฟังและให้เราเอามาเล่าเรื่องแบบนี้บ้างนะฮะก็จนเรามาเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งของคุณต่อพระพลาเนี่ยเขียนมาว่าผมอยากรู้ว่าว่าเรื่องระบบความสัมพันธ์ในออฟฟิศของคุณเนี่ยชอบแบบปีนเกลียวได้แต่เคารพกันเว้ยดูเล่นหำหามแต่ไปสุดแต่ทุกคนมีความรับผิดชอบต่องานไม่เสียไปด้วยเนี่ยเขาชอบบรรยากาศงานแบบนี้เขาอยากให้เราพูดถึงเรื่องนี้หน่อยเอาจริงๆอ่ะที่คุณต่อพิมพ์มามันน่าสนใจมากๆนะครับแต่จริงๆก็คือการปีนเกลียวกันแล้วเนี่ยเราเคารพกันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าน้องๆที่ปีนเกลียวกับผมเนี่ยเขาเคารพผมจริงหรือเปล่านะส่วนการที่เขาเล่นกันแบบสุดโต่งแล้วงานไม่เสียเนี่ยผมก็ขอบอกเลยว่าบางครั้งมันก็มีเสียครับแล้วก็เห็นความสัมพันธ์เราสนุกสนานแต่เบื้องลึกจริงๆพวกเราทำงานกันหนักครับแล้วก็อดหลับอดนอนนอนออฟฟิศกันบ่อยมากจนมันเคยมีคำถามกับตัวเองแม้กระทั่งตัวน้องๆผมกันว่าเฮ้ยเราทำงานกันเพื่อที่อะไรกันวะเราทำงานแบบว่าจะไปถึงเมื่อไหร่วะเรื่องจะทำงานปลายทางมันคือยังไงว่ามันคือความ successful มันคือตรงไหนวะเอาจริงๆมาพวกผมก็ไม่รู้นะแต่พวกเราแม่งมีบางอย่างบอกเราอยู่ว่าเราเหมือนกำลังจะเจอทางของพวกเราแล้วเรารู้สึกว่าการทำแบบนี้พวกเราจะไปกันอีกแบบหนึ่งมางั้นเรามาเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับผมบริษัทมหาฮิทูไนท์ไม่ใช่ค่ายเพลงแต่อย่างใดนะฮะมหาฮิทูไนท์ไม่ใช่ eventer แต่อย่างใดนะมหาฮิทูไนท์คือบริษัทแต่เราเสือกใช้ชื่อมหาฮิทูไนท์เป็นรูปแบบของเพจที่เขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องดนตรีเพราะเราชอบดนตรีแต่จริงๆแล้วลึกแล้วมหาฮิทูไนท์มันทำการตลาดออนไลน์นะทำ marketing ทำอะไรอย่างงี้นะที่ผมเริ่มต้นมาแต่แรกเลยเนี่ยผมมีแค่คนสองคนเองจนตอนนี้มันลามมาจนรวมผมแล้วเนี่ยเป็นเก้าคน แปดคนบริษัทเราคือชื่อบริษัทมหาฮิทูไนท์เนี่ยเรามีสมาชิกอยู่ในองค์กรเรารวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยทั้งหมดแปดคนนะฮะเรียกว่าแปดประจันบานสุขภาพจิตทุกคนแต่ละคนที่ทำงานเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเลยครับแม่งค่อนข้างย่ำแย่นะเพราะเราทำงานกันหนักจริงๆแต่ว่ามันมีบางอย่างที่คุณต่อถามมาว่าความสัมพันธ์ของพวกเรามันสัมพันธ์กันแบบไหนวะเราอยู่กันแบบไหนวะเราอยู่กันรูปแบบของความเป็นพี่น้องและครอบครัวจริงๆผมไม่รู้ว่าน้องๆคิดแบบนี้ทั้งหมดทุกคนหรือเปล่านะแต่ผมมองทุกคนว่าเขาเป็นน้องเฮ้ยใครอย่ามาทำอะไรน้องผมแม้กระทั่งด่าน้องผมผมก็ไม่โอเครักเหมือนพี่เป็นน้องเขาก็แลกแรงงานแลกกระหยาดเหงื่อบางอย่างมาให้เราความทุ่มเทการทำงานประเภทนี้มันไม่ตอบโจทย์หรอกทุกคนต้องมีสัตว์สังคมถูกปะเด็กแต่ละคนมันก็ต้องอยากจะไปเที่ยวเว้ยเฮ้ยพี่วันนี้หนูมีนัดปาร์ตี้กับเพื่อนเฮ้ยมึงจะไปไหนงานยังไม่เสร็จเลยมันก็มีถูกไหมไอ้เรื่องพวกนี้มันทำให้บั่นทอนเหมือนกันนะทำให้รู้สึกว่าบางคนก็ท้อแท้รู้สึกว่าอยากจะหางานใหม่มันมีอยู่แล้วเว้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะบางอย่างที่มันยังยึดเหนี่ยวให้ทุกคนแม่งทำงานอยู่ร่วมกันได้ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเพราะบริษัทหรือไอ้ชื่อออฟฟิศเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าถ้ากูออกจากบริษัทนี้ไปกูก็ไม่มั่นใจหรอกว่ากูจะมีบริษัทที่มันแบบตอบโจทย์เราแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันสำคัญมันคือโครงสร้างที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกว่าเราจะอยู่แบบพี่น้องและอยู่แบบครอบครัว เราจะไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน เราจะรักษามาตรฐานนี้ให้ได้ ต่อให้มันเหนื่อยยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ สุดท้ายเราจะเชื่อว่าที่เนี่ยแม่งดีที่สุดสำหรับเรา เพราะว่าเหตุผลมันเกิดขึ้นจากที่ผมทำงานหลายบริษัทมากๆเว้ย แล้ววันหนึ่งผมรู้สึกเลยว่าผมไม่ชอบสักบริษัทเลยที่ผมทำมา ผมเลยทำบริษัทของผมเองมาว่าอะไรที่เราไม่ชอบจากบริษัทอื่นเราพยายามจะไม่ทำคนอื่นเกลียดเราได้ แต่เราต้องไม่เกลียดกันเอง เราจะต้องซื่อสัตย์กับพวกเรากันเอง มันสุดท้ายเลยเกิดขึ้นเป็นความแข็งแรงประมาณหนึ่งและการทำงานที่มันสนุกขึ้น แต่ในขณะนั้นการทำงานที่มันสนุกขึ้นน่ะมันคือการทำงานกับลูกค้าเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขอยู่แล้วตลอดเวลาถูกปะก็เลยรวมตัวกันคิดคอนเทนต์ขึ้นมา ก็เลยออกมาเป็น gogogoal เลยแล้วแต่ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันคือการทำคอนเทนต์ออกมาให้ทุกคนมันมีตัวตน มีการระบายอารมณ์ออกมา มันสามารถเอาชื่อ gogogoal ไปขายสปอนเซอร์เราไปเที่ยวกันได้ คือการบำบัดพร้อมกันทั้งออฟฟิศ เวลาไปไหนก็ไปรถตู้ ผมตัดใจซื้อรถตู้มาคันหนึ่งเพื่อทุกคนแม่งอยู่บนรถตู้หมดเลย แล้วก็เดินทางมันรวดเดียวกันไปทั้งออฟฟิศเลยไปทำงานกัน เราจะว่ามันดีไหมมันก็ดีนะในสำหรับผม แต่ในขณะนั้นนะที่คนมองว่ามันดีอ่ะผมก็ยังแอบอิจฉาคนอื่นอยู่เลย เขาสนุกกว่ากว่าเราอีกอะแถมเขาได้เงินด้วย แต่ทำไงได้ในเมื่อคุณภาพบางอย่างเรายังทำไม่ได้เท่าเขา ประสบการณ์บางอย่างเราทำได้ไม่เท่าเขา เราก็ต้องหาคำตอบ เราก็ต้องหา goal ตรงนั้นไปให้ถึงให้ได้ ถ้าวันหนึ่งเรายังเล่นสนุกกันแบบนั้น แล้วเราได้เงินด้วยอะ มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วสำหรับทุกบริษัทถูกปะเราต้องทำอะไรที่มันเป็นของตัวเราเองให้ได้ และมันเกิดเป็นธุรกิจที่สามารถไปด้วยกันได้ทั้งหมด ทุกคนจะต้องมีหุ้นส่วนกันทั้งหมด ทุกคนจะต้องมีรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของบริษัททั้งหมด พอมันเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่ามันก็น่าแข็งแรงสำหรับองค์กรเล็กๆ องค์กรหนึ่งแค่นั้นเอง ประมาณสามทุ่มแล้ว อีนัทอีแวนยังนั่งทำงานอยู่อีตายังนั่งทำงานอยู่ เขาบอกว่าเฮ้ยบริหารจัดการยังไงวะทำไมเด็กมันถึงแบบไม่ไม่กลับบ้านทำไมเด็กยังนอนออฟฟิศยังทำงานอยู่ มันก็โหดไหมมันก็โหดแหละที่ทำงานแต่เช้าลามถึงกลางคืน บางคนอดนอนจนถึงเช้า อย่างเช่นไอออยตัดงานเจ็ดวันติดหรืออะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้หมดอย่างไอ้ปาร์คทำงานหามรุ่งหามค่ำจนบางทีห่างเหินกับแฟนจนกลายเป็นโรคเครียดไปหาหมอมาล่าสุด มันก็มีไอ้โทนมันกรดไหลย้อนทุกคนมีเอฟเฟกต์หมดเลย เกิดขึ้นกับร่างกายหมดเลย แต่ถามว่าทำไมทุกคนยังทำงี้อยู่ มันมันน่าจะเป็นเรื่องที่ว่ามันใจแลกใจมั้งพวกผมใช้วิธีการคือทำงานคือเฮ้ย ถ้าน้องๆทุกคนจะเหนื่อยก็ให้เห็นว่าผมก็เหนื่อยด้วย พอตรงนี้มันเสมอภาคกันอ่ะเขาเรียกว่ามันไม่มีวันนะในออฟฟิศอ่ะ ทุกคนกินข้าวหม้อเดียวกัน อันนี้สำคัญผมจะมีครัวแล้วเราก็กินข้าวหม้อเดียวกันกับข้าวแบบเดียวกัน นอกจากใครอยากจะสั่งอะไรมากินต่างหากก็ก็เรื่องของคุณ แต่ส่วนใหญ่จะกินข้าวหม้อเดียวกัน การกินข้าวหม้อเดียวกันมันให้เห็นบางอย่างว่าเราไม่มีวันนะในสังคมของออฟฟิศ การกินแหล่งน้ำที่เดียวกัน การกินแหล่งข้าวที่เดียวกัน มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นควายฝูงหนึ่งที่เราไม่มีวันนะไอ้เหี้ยอยู่ๆไอ้แวนกินสเต็กนั่งกินคนเดียวอีตาลยังกินมาม่าอยู่เลย มันก็รู้สึก ถึงบางอย่างเหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องดูแลจากพื้นฐานของความเป็นบ้านก่อนให้ได้ใช่ป่ะ พอได้จากนี้เสร็จเราก็ต้องมาดูต่อไอ้คนนี้มันเหนื่อย อีกคนหนึ่งไม่เหนื่อย เราก็ต้อง balance ว่าไอ้เหี้ยมึงเหนื่อยแบบนี้ อีกคนหนึ่งไม่เหนื่อยเพราะอะไรอ๋อแสดงว่าว่างงานก็ต้องมีการจ่ายงานบางอย่างให้มัน balance ที่รู้สึกว่าแต่ละคนมีความถนัดที่มันแตกต่างกัน ตัวผมเองก็ต้องทำงานให้หนักเหมือนกัน เหตุผลก็เพราะว่าเราต้องให้ความรู้สึกมัน rotate มันทดแทนกันนะว่าเฮ้ยกูเหนื่อยหันไปมองอีกคนเออมันก็เหนื่อยว่ะเฮ้ยกูสบายแสดงว่าทุกคนในออฟฟิศก็ต้องสบาย มันจะเป็นแบบเนี้ยพอหลักการพวกนี้มันเกิดขึ้นในบริษัท ผมเชื่อว่าหลายๆคนมันก็คงที่จะแบบไม่มาคิดหรอกว่าแบบนี้แม่งหนักว่ะกูอยากออกว่ะกูท้อซึ่งที่ผ่านมาคนเข้าคนออกในบริษัทเราเยอะมากนะผมเชื่อว่าหลักการศีลเสมอกันตรงเนี้ยมันส่งผลบางคนที่ออกไป เขาอาจจะไม่เข้าใจระบบ process อะไรแบบนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจระบบของบริษัทหรือองค์กรแบบนี้เพราะบริษัททั่วไปมันคือเข้าเช้าออกเย็น งานมาหลังจากการทำงานเขาก็ไม่ทำแล้วเขาไม่รับผิดชอบแล้วซึ่งบริษัทแบบนั้นอ่ะมันเป็นหลักการของบริษัทใหญ่ซึ่งถ้าใครอยากได้บริษัทที่ส่งเสริมความสบายเหมือนก็ต้องไปทำงานบริษัทใหญ่นี่มันก็แล้วแต่คนเลือกแล้วแต่ที่คนชอบอะครับการทำงานและบริหารจัดการในบริษัทบริษัทหนึ่งผมบอกเลยว่าแม่งยากมากๆผมท้อนะอยากจะเลิกหลายทีแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าการจัดการที่ยากที่สุดมันคือการจัดการกับมนุษย์มันจัดการความรู้สึกของคนนะถ้าเราบริหารจัดการความรู้สึกของคนรอบข้างไม่ได้ทุกอย่างมันก็พังหมดทุกครั้งที่เราออกไปเราจะมี outing นะปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งสองครั้งแต่หลังๆคือ outing นั้นจะไม่มีแล้วเพราะว่าเรา outing ด้วยวิธีการไปถ่าย gogogoal แทนทุกคนจะเห็นว่าเราแม่งขี้เมากันมันคือการบำบัดหมดแล้วจริงๆแม่งป่วยกันชิบหายเลยคือพอกินเหล้ากันทีนั่งเกาะกลุ่มคุยกันทีพวกพวกเราทุกคนก็จะร้องไห้กันผมก็ร้องแบบเฮ้ยทำไมพวกเราต้องมานั่งคุยกันแล้วร้องไห้วะแทนที่เรามาเที่ยวกันเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องไปสนุกกันดีว่าอะไรเงี้ยอีแวนนี่ดิ่งทะเลแล้วไปนั่งซึมอยู่คนเดียวละไอ้ปาร์คร้องไห้ละมันหลายคนมันมีอาการแบบอึดอัดหลายๆอย่างพอได้ระบายมันก็ดีขึ้นวันรุ่งขึ้นเรากลับมาทำงานแบบเข้าฟอร์มเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวพอมันสะสมหนักขึ้นแล้วก็ไปเที่ยวกันอีกแบบเนี้ยทำให้เรารู้สึกเลยว่า gogogoal หรือการถ่ายทำรายการท่องเที่ยวเนี้ย แม่งบำบัดกลุ่มคนในออฟฟิศจริงๆอันนี้หลายๆบริษัทจะเอาไปใช้ก็ได้นะสำหรับบริษัทเล็กๆอย่างพวกเราคือทำงานให้หนักแล้วก็ทำช่องขึ้นมาแล้วเอาทั้งออฟฟิศไปเที่ยวกันบำบัดกลับมาทำงานต่อเป็นปกติเป็น routine แต่ตอนนี้เราก็มีความคิดว่าเราอยากทำของขายขึ้นมาเยอะเพื่อเสริมสร้างให้มันกลายเป็นธุรกิจที่ทุกคนรู้สึกได้ว่าเราไม่ตื่นมาหายใจแล้วก็ทำงานไปวันๆสำหรับรอลูกค้ามาจ้างแล้วก็ทำงานต่อใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเรามีสินค้าในการขายของเข้าไปได้เนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นแบบแบรนด์ใหญ่ๆหรือแบรนด์ที่มันสามารถสร้างรายได้ได้แล้วทำให้ทุกคนแบบเฮ้ยพึงพอใจการเป็นหุ้นส่วนกันในออฟฟิศแล้วเราอาจจะปิดบริษัทเราเลยก็ได้อันนี้ก็เป็น goal ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดได้จริงหรือเปล่าจะทำได้จริงหรือเปล่าเท่านั้น